สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ซึ่ง เวลาก็ประมาณบ่ายๆพี่น้องบ่ายสามโมงนี่แหละ ไปหาบ่ายสี่โมงแลง พอดี ตำรวจบ้าน เสร็จงานพอดีพี่น้อง เสร็จงานพอดีก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับ ล้าง ล้างหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ล้างหญ้าที่ตำรวจบ้านว่า สิเฮ็ดตั้งแต่คลิปที่แล้วนะพี่น้อง บัดนี้ก็เฮ็ดแล้วๆบัดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วๆมันก็ได้ได้ห้องหนึ่งพอดีพี่น้องนี่ ได้ห้องหนึ่งพอดีอันนั้นเป็นของเก่าเลยพี่น้องนั่น ของเก่าสีขาวๆ บัดนี้ก็งัวก็ บ่หลายตัวดอกพี่น้อง ล้างหญ้าก็ได้ ยาวเติบ ได้ล้างหญ้าตั้งสองห้อง งัวก็บ่หลายตัว ก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ย ยืนกินหญ้าแบบสบายสบายพี่น้อง บ่อังกัน บ่ได้แหย่กัน บ่ได้ชิงกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ค่อยโซนกันปานใดพี่น้อง เพราะว่าเนื้อที่ หม่องที่มันยืนกินหญ้าน่ะมันหลายพี่น้องมันหลายมันยาว ล้างหญ้ามันยาว ก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ย บ่สิงกันพี่น้องบ่ชิงกันบ่บ่โซนกัน อันนี้ก็เป็นผลดี กับ คอกงัวของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผลดีกับคอกงัวของเฮา แล้วก็เป็นผลดีกับงัว ที่ ได้รับโอกาสจากเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ได้รับโอกาสจากเจ้าของ หม่องยืนกินหญ้ากินคากะบ่เละบ่แขะ เฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ยได้ยืนกินหญ้าได้ ได้อย่างสบายสบาย สุขภาพร่างกายงัวก็ ก็สิค่อยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่คลิปก่อนๆที่ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง งัวมันหายป่วยพี่น้อง งัวหายป่วย ใหม่ๆ ตำรวจบ้านก็ได้เสริม อาหาร เข้าไปอีกพี่น้อง เป็นอาหารเม็ด อาหารข้นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็ให้กิน มื้อเว้นมื้อพี่น้องบ่ได้กินซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ กินมื้อเว้นมื้อ หัวอาหารเขาก็ผสม หำน้ำพี่น้อง ผสมหำน้ำจากสี่ถ้วยห้าถ้วยจังเสีย เพื่อเพิ่มปริมาณ อาหารข้นกับหำกับผสมให้เข้ากันดีๆแล้วเขาก็เอาไปเทให้งัวกินพี่น้อง เขาก็ให้กินสองมื้อต่อเที่ยสามมื้อต่อเที่ยจังเสียพี่น้อง เป็นการเสริมอาหารหลังที่งัวเขาเนี่ย หายป่วย เป็นกันแทบทุกคอกนะพี่น้องช่วงเนี่ยช่วงโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ย ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดวัคซีนไว้กา เฮ็ดไว้ซะเด้อปีเนี่ยพี่น้อง ปีหน้าเขาจังค่อย บ่ได้ตกใจกับโรคแบบนี้อีกพี่น้อง ตำรวจบ้านนี่บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเพราะว่า งัวบ่ค่อยได้เข้าบ่ค่อยได้ออกดุ ก็คิดว่ามันสิบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ พอเราเอางัวใหม่เข้ามาจังซี้พี่น้อง เราก็บ่ฮู้ว่างัวใหม่ของเราเนี่ย ผ่านสนามมาจากสนามแล้ว บ่ฮู้คือกันว่าสนามที่เพิ่นผ่านมาน่ะ มันมีโรคบ่ พอเอางัวใหม่เข้ามามันก็เป็นโรคพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เป็นบทเรียนพี่น้องเป็นบทเรียนกับมือใหม่ๆ ที่คิดสิเลี้ยงงัว ก็ให้คำนึงถึงจุดนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ ให้คำนึงถึงจุดนี้นำ ช่วงระยะ ที่มันระบาดอยู่นี่ก็ก็สิเป็นช่วงนี้ล่ะพี่น้อง ช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งนะก็บ่ก็บ่มีดอกโรคครับพี่น้อง ก็สิมีแหน่ก็สิเป็นโรคลำปี แล้วก็มีโรคปากเท้าเปื่อยนี่ล่ะพี่น้องโรคของงัว แล้วก็สิมีโรคไข้ขาแข็ง แต่ว่ามันก็บ่ บ่เป็นอันตรายหลายเนาะซุมื้อเนี่ยพี่น้องก็มียา รักษามีวัคซีนป้องกัน คันเฮาเฮ็ดวัคซีนครบจังซี้พี่น้อง งัวเฮาก็ ก็สิบ่ได้เป็น โรคที่กล่าวมาเนี่ยพี่น้อง เฮาก็สิได้สำบายอกสำบายใจ สำหรับคนเลี้ยงงัวมือใหม่ๆบางคนเห็นงัวป่วยก็ตกใจ หาหมอมาฉีดยาให้ เบิดเงินไปผู้ละหลายพันบาท พี่น้อง อันนี้ก็มีประสบการณ์แล้วล่ะตำรวจบ้านก็ได้ ก็เลยได้มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารการกินของงัวนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังงัวเฮาคือบ่อ้วน ช่วงหน้าฝนเนี่ย ทั้งๆที่เฮาให้หญ้าให้อาหาร เต็มที่แต่ว่างัวมันบ่อ้วนก็อันนั้นก็สิเป็นนำ โตงัวนำเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายปานใดก็บ่อ้วน เฮาก็เอา ยามาบำรุงบ่ว่าสิเป็นฉีด ให้หมอมาฉีดยาบำรุงให้ แล้วเฮาก็ถ่ายพยาธินำ ปีหนึ่ง อย่างหน่อยๆเฮาก็ถ่ายเที่ยหนึ่งพี่น้องถ่ายพยาธิให้งัว งัวเฮาก็สิสุขภาพแข็งแรง บ่ว่าสิเป็นคอกจั่งซี้พี่น้อง คอกที่มันอยู่นี่นะ เฮาก็อย่าให้มันแฉะหลาย คอกของตำรวจบ้านคลิปที่แล้วก็ได้เล่าให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในคอก นำพี่น้อง คลิปที่แล้ว คอกของตำรวจบ้านมันบ่แฉะพี่น้องมันแห้ง เพราะว่ามันสูงนี่ครับพี่น้องเบิ่ง ตั้งใจนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเป็นคอกงัวเด้นะพี่น้องนี่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเป็นคอกงัวดอก ว่าสิเฮ็ดเรือน หลังน้อยๆอีกจากหลังหนึ่งนี่ล่ะ ก็เลย ประสบปัญหานิดหน่อยทางด้านการเงินพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เอาไก่มาเลี้ยงพี่น้องไก่มาเลี้ยง อยู่ประมาณจาก สี่ห้าปีนี่ล่ะ วันนี้ก็ ก็เลย อยากเลี้ยงงัวบัดเนี่ย ก็เลยซื้องัวมาเลี้ยงก็เลยเอาไก่ออกเบิดมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นเรือนอยู่ มันบ่ได้เฮ็ดก็เลยเอาไก่มาเลี้ยงก่อน จากเลี้ยงไก่ก็มาปรับเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงงัวจังซี้พี่น้อง คอกของตำรวจบ้านมันก็เลยเป็นทรงคล้ายๆกับ เรือนคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นบ้านนี่ล่ะ มันก็เลยโล่งดีสูงโล่งโปร่ง เฮ็ดให้ลมนี่พัน พัดผ่านได้พี่น้องลมพัดผ่านได้โกกดีลมโกกดี แดดก็ส่อง ยามมื้อเช้าก็ ส่องดีมื้อใดมีแดดเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งมื้อนี้ล่ะพี่น้องนี่มื้อนี้ฝนบ่ตกจักเที่ยนี่มื้อนี้ แดดแป้มๆเนี่ยพี่น้อง ฟ้าหลังฝน มื้อนี้แดดดีดี ฝนครึ้มมากก็บ่ตกพี่น้องครึ้มมากก็หนีไป ครึ้มมาแล้วก็หนีไปนี่พี่น้องบ่ตกแดดเปรี้ยงๆนี่ ช่วง สี่โมงแลงนี่พี่น้องนี่ แดดดีดีนี่พี่น้องเบิ่ง เงา แดดเด้อพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมันก็เลยเฮ็ดให้คอกงัวของเฮาเนี่ย ถูกแดดตอนบ่ายเนี่ยพี่น้อง บ่ายสามบ่ายสี่ไปหาหาโมงแลงหกโมงแลงนี่ แดดมันก็เลยส่องคอกงัวของเฮาได้ เฮ็ดให้แมลงก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง แมลงก็บ่ค่อยหลายแมงวันก็บ่ค่อยหลาย แล้วก็คอกเฮาก็แห้ง งัวเฮาก็ได้อยู่ดีสำบาย กินอิ่มนอนหลับ เลยเฮ็ดให้สุขภาพงัวของเฮาเนี่ยก็ แข็งแรง ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ป่วย เดือนที่แล้วนะพี่น้อง ต้นเดือนที่แล้วนะ วันนี้ก็ กลับมา ขึ้น สู่สภาพเก่า ตำรวจบ้านว่าสิไปเบิ่งตลาดนัดอยู่พี่น้อง ว่า ราคามัน ขยับหรือยังตลาดนัด หลังจากที่เงินดิจิตอลออกนี่พี่น้อง ผมก็เบิ่ง YouTube หลายๆช่อง ประกอบกันพี่น้อง เพิ่นก็ว่างัวก็ดีโตขึ้นนิดหน่อยรับเงินดิจิตอลมาซั่นว่า คนก็แห่ไปซื้องัว หลายๆพี่น้อง คนที่มีงัวอยู่แล้วสองตัวสามตัว เพิ่นก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกคนละตัวสองตัว อันนี้ก็เป็นผลดีกับคนเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ ขอชื่นชมรัฐบาลเพิ่น ที่เพิ่นมีนโยบายดีๆ ออกมาให้พี่ให้น้องให้ เพื่อนๆชาวเกษตรกร ส่วนมาก ก็คือนี่ละผู้ที่เลี้ยงงัวนี่ละ เพิ่นก็เอาเงินจาก เพิ่นได้คนละหมื่นน่ะพี่น้องหาลางคนก็ หลังหนึ่งก็มีสี่คนห้าคนก็ได้เงินสี่หมื่นห้าหมื่น เพิ่นก็เอาเงินในจุดตรงนี้ล่ะพี่น้อง ไปหาซื้องัวมาเลี้ยงไว้ตอนนี้ หลายพี่น้องหลาย หลายพันครอบครัว ที่เฮ็ดลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ ขอชื่นชมรัฐบาลเพิ่น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ เกษตรกร ผู้ที่เพิ่นประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาว ฝนก็เลยเล็งพี่น้องฝนก็เลยเล็ง เฮ็ดให้น้ำท่วมหลายพื้นที่ บ้านของ ตำรวจบ้านนี่บ่ท่วมพี่น้องแต่ว่าอำเภออื่นนั่นท่วมอำเภอเมืองท่วมพี่น้อง แถวอำเภอเมืองเลยท่วม ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนล่ะพี่น้องทั่วประเทศ ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตำรวจบ้านได้ เกินไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าตำรวจบ้านสิเฮ็ด รางหญ้าพี่น้อง รางหญ้าให้งัวก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ เฮ็ดเมื่อวานนี่ฝนตก เบิดมื้อแต่ว่าก็เฮ็ดตากฝนนั่นล่ะเฮ็ดอะ บ่ได้อัดคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ เบิ่งงัวกินหญ้าพี่น้องนี่ มันรางหญ้าของตำรวจบ้านยาวเด้พี่น้องสองห้อง สองห้องนิดๆพี่น้องสองห้องครึ่ง แม่นเฮาซื้องัวมาเพิ่มอีกจากสี่ห้าตัวนี่ก็ กินบ่อ้างกันเนี่ยพี่น้องนี่กินบ่อ้างกัน สบายเลยพี่น้องนี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่จังค่อยพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อมีหยังดีๆก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะ จะพึ่ง รำคาญ เด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ช่วงนี้มัน ยังบ่ทันได้ออกไป พื้นที่รอบนอกอยู่พี่น้องช่วงนี้ก็อยู่นำบ้านเฮานี่ไปก่อน เพราะว่าฝนมันยังเล็งอยู่พี่น้องออกไปใดมาใดยากลำบาก ช่วงนี้ก็ อดใจ เบิ่ง คอกงัวเจ้าของก่อนพี่น้อง อีกจักหน่อยจังค่อยไปเบิ่งคอกงัวคนอื่น ว่าเพิ่นมีแนวทางแบบใดหลังจากที่เพิ่นซื้องัวมาแล้ว เพิ่นได้งัวมาแล้วเพิ่นที่ขยายพันธุ์ลักษณะใด เพิ่นเลี้ยงแบบ งัวขุนหรือว่าสิเลี้ยงแบบ งัวต้นน้ำ อันนี้ก็สิได้ไปหาเลาะมา ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้คนถ่ายคลิป ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเราก็ให้ถือเลขถือเบอร์รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอังถงคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อน สวัสดีครับ